สวัสดีครับพบกับครูวุฒิครับจัดให้ฟรีสไตล์ครับในค่ำคืนนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเท้าความก่อนนะครับว่า ลองทำ TikTok นะขายเป็นนายหน้าขายของนะฮะ มาตั้งแต่เดือน พฤษภาคมนะครับพฤษภามิถุนากรกฎาคมก็สามเดือนนะเนาะ ใช่ไหมก็พฤษภามิถุนากรกฎาคมประมาณสามเดือนได้นะครับ ก็ลองขอสินค้าตัวอย่างไปหลายชิ้นด้วยกันนะครับ ก็ ขอไปเรื่อยขอไปมั่วนะพูดจริงๆว่าขอไปมั่วก็คืออันไหนที่เขาส่งมาให้เราเราถึงจะรีวิวให้เขาประมาณนั้นนะฮะ ก็วันนี้สดสมหวังครับนี่เป็น พื้นรองเท้านะครับอ่าพื้นรองเท้า เนี่ยเขาก็จะเขียนว่าสำหรับแอปอะไรสำหรับอะไรเนี่ยสำหรับ affiliate ก็คือการค้าขายร่วมกันนั่นเองนะครับการเป็นเราเป็น ผู้ ผู้รีวิวสินค้าอะไรให้เขาประมาณนี้นะครับถ้า ประมาณว่านั่นแหละ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปดูนะครับว่าพื้นรองเท้าเนี่ย ผมผมทำไมผมอยากได้จริงๆผมว่าแต่ผมจะซื้อแล้วนะคือผมกด กดไปแล้วอ่ะ กดไปแล้ว ลองกดดูว่าส่งตัวอย่างฟรีเขาจะส่งให้ไหมก็ปรากฏว่าเขาเงียบเขาก็ไม่ขึ้นสถานะเลยอะไรเลย ผมก็ว่าจะกดสั่งแล้วแหละ อ่าก็เลยเผอิญมันมีธุระผมก็ไปไปทำงานอยู่ที่โรงเรียนอะทำงานทำงานไป ก็ปรากฏว่าตอนเย็นก็เลยมา มาลองส่งอีกครั้งหนึ่งเออปรากฏว่าส่งได้อะไรเงี้ยก็เลยเออเอาลองดูถ้าผมก็เลยบอกว่าถ้าเขาส่งมาให้ผมจะรีวิวให้เขาทั้ง YouTube ด้วยทั้ง TikTok ด้วยนะครับอันนี้จะลง YouTube เพราะว่ามันพูดยาวไปหน่อยนะครับถ้าเป็น TikTok ก็จะสั้นๆนะครับทำไมต้องอยากได้เพราะว่า ผมวิ่งอยู่เป็นประจำนะครับผมก็คือนักวิ่งในวัยที่มาเริ่มวิ่งนะตอนอายุสามสิบห้าปีจนมาตอนนี้สามสิบแปดนะครับดังนั้นก็วิ่งอยู่เรื่อยๆวันไหนที่ มีงานจากอื่นก็ก็ไม่ได้วิ่งแต่ว่าจะพยายามออกกำลังกายให้ได้สม่ำเสมอนะครับแต่แต่แต่ตอนนี้คือเวียกเวียกงานอะเนาะคือเรียกว่างานการอะนะที่นามันเยอะผมก็จะแบ่งเวลาทำงานที่ทำงานประจำแล้วก็ไปที่นาซะส่วนใหญ่ก็เลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้วิ่งเลยแต่เราได้ของมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้เขานะครับเราจะไปใส่รองเท้าเราดูซิว่ารองเท้าเราที่ ที่ที่ใส่อยู่อ่ะมันมันมันพูดง่ายๆว่ามันมันเป็นของปลอมอ่ะนะสั่งของของปลอมมาแล้วพื้นมันมันแข็งเออมันแข็ง ทีนี้ถ้าเราได้ตัวเนี้ย มันก็จะดีนะเออเดี๋ยวเราไปลองแกะกันว่ามันเป็นยังไงไปสถานที่รีวิวก็จะอย่างนี้แหละเนาะคนบ้านนอกอย่างเงี้ยก็ทำไงได้เนี่ยอ่ะดูกันเลยดีกว่านะครับดูกันเลยดีกว่า นี่นี่นี่ นี่เป็นไงล่ะ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเปิดดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นจังไดนี่ พื้นแบบเฮ้ยแบบดีอ่ะนุ่มนุ่มเลยราคาไม่ถึงร้อยอ่ะครับพี่น้องเนี่ยนิ่มมาก เนี่ยดูนะ ฮะ ดูนะ นิ่มอ่ะ นิ่มมากเลยอ่ะ ใช้ได้ มันต้องทดสอบว่า เวลาวิ่งมันเป็นยังไง เวลาใส่แล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะ อ่าหารองเท้ามาเลย วันนี้ถ่ายคลิปถ่ายให้จบ ดึกไหนก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคนเราอ่ะ เวลาน้อย สตูดิโอก็ไม่มี เนี่ย ไม่มีพื้นนะพี่น้อง แข็งอ่ะ ก็ยังว่าแหละเนาะ ของมันเนี่ย มันไม่มีพื้นเลยนะ เจ็บมาก ขอบอกเนี่ย เจ็บ เวลาผมใส่วิ่งใส่ไปใส่ไปวันไหนที่เป็นพละศึกษาที่เขาให้แต่งตัวเหมือนพละนะโรงเรียนประถมก็จะให้แต่งแต่งตัวกางเกงบอมอะไรเงี้ยเนี่ยแข็งมากเลย นี่แหละถึงอยากได้แบบว่าเขาโฆษณาใน TikTok พอดี ผมก็เลยไป add เป็น affiliate กับเขานะครับ นี่ เป็นผู้ค้ากับเขาเป็นนายหน้า เขาก็เลยส่งมาให้ผมมาลองเนี่ย เออเนี่ย เราไปลองเลยเนี่ยนะไปกันไปลองไป มาเอารองเท้ามากันเอารองเท้ามาเลย นี่อันนี้มันอาจจะ อาจจะใหญ่หรือเล็กไป อันนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับ นะว่าท่านจะ อ่าอยู่ที่ท่านผู้ชมแหละว่าจะตัดหรือไม่นะแต่ผมจะทดลองผมจะไม่ตัดนะครับ ผมจะยัดเข้าไปเลยก็แล้วกัน เพราะว่าผมจะลองเพราะว่านี่มันดึกแล้วนะครับ เนี่ยผมจะลองเลยนะครับก็สวมให้ดีๆเนี่ยมันชนมันงอมันมันดุ้งขึ้นมานะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันยาวเกินไปนะครับ พื้นมันยาว มันต้องมันต้องเอาออกอีกยังใส่ผิดด้านอีกโอ้กำ นะครับนี่ยัดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ตัดเอานะครับ เราตัดเอา มันค่อนข้างเดียวกันเหรออ๋ออ๋อไม่เป็นไรใส่ไปเถอะ ใส่ไปเลย นี่ มันก็จะอาจจะ ไม่พอดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราก็จะ เอามือสวมเข้าไปแล้วก็รีดมันให้มันให้มันขึ้นมาข้างบนเอานะครับ มันขึ้นมาข้างบนเอา นี่ มันขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะครับ นี่ ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปสวมกันเลยผมก็มาดูก่อนเนี่ยพื้นเขางานเขาดีนะ ไม่ถึงร้อยนะราคานะเห็นไหมเนี่ยหนาด้วยเดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับผม มาเรามาทดสอบกันครับวันนี้ถ่ายอยู่นอกบ้านนะครับ ด้านนอกโอ้ย เนี่ย เออว่ะรู้สึกว่ามัน มันนิ่มมากอ่ะรู้สึกว่ามันนิ่มอ่ะมันนิ่มกว่าเดิมเยอะอันเดิมอ่ะเหมือนแผ่นกระดานเนี่ย <laughs> อันเดิมเหมือนแผ่นกระดานเพราะว่ามันอย่างว่าแหละมันเป็นไม่ใช่ของที่ อะไรครับ ก็กับสินค้าดีๆราคาไม่แพงนะครับก็อยู่ไม่ถึงร้อยบาทนะครับใครสนใจก็ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับร้านนี้เขากล้าเขาใจครับผมก็ใจเหมือนกันใจที่จะแบบว่ารีวิวให้เขานะครับนะไป ลงทุนยามค่ำคืนนะครับมาถ่ายด้านนอกกันนะครับ นิ่มมาก ไม่เจ็บเท้ามันเดิมเลยมันเจ็บเท้านะนิ่มมากครับขอบอก เห็นไหมมันมีสปริงมีสปริงด้วยนะ มีสปริงยืดหยุ่นด้วย นะครับเดี๋ยวลองวิ่งกัน อ่าเดี๋ยวผมจะวิ่งเบาๆกลับไปกลับมาก็แล้วกันนะครับนะทดสอบว่าเป็นยังไงนะครับ มัน อยู่ที่ส้นเนี่ยมันจะมันจะแบบสปริงดีไหมนะครับนะ เออว่ะสุดยอดว่ะ คือแบบรู้ได้เลยว่าเฮ้ยมันน่าวิ่งอ่ะ มันมันวิ่งสบายกว่าเมื่อก่อนเยอะเมื่อก่อนผมก็ใช้คู่นี้แบบวิ่ง โอเคเลยแบบเยี่ยมเลย สงสัยต้องสั่งมาใส่คู่คู่นั้นอีกคู่หนึ่งนะครับคู่ที่อยู่ในบ้านอีกคู่หนึ่ง นะฮะผมก็ไม่มีเงินซื้อของแพงนะครับก็อาศัยพื้นถ้าถ้าพื้นมันดีแหละเนี่ยสั่งมาแล้วว่ามันดีจริงๆนะ ดีเลยนะครับราคาไม่แพง นะครับหน้าวิ่งหน้าใสวิ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเงินซื้อรองเท้าแพงๆเหมือนผมนะครับราคาหลักร้อยกับบวกกับพื้นราคาหลักสิบนะฮะน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย แจ๋วแจ๋วบอกเลย ใครที่มีรองเท้าแล้วพื้นมันแข็งคุณต้องจัดแล้วนะครับคุณต้องจัดเลยผมบอกเลยว่าวิ่งดีมากนะครับ นะแบบ นุ่มสบายเท้ามากครับสบายเท้ามากๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหาพื้นรองเท้าดีๆอยู่ก็ก็ลองนะครับลองเลยเหมือนผมเนี่ย ผมโชคดีหน่อยที่ร้านเขาให้ผมมารีวิวก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ส่งมาให้เรา ส่งมาให้เราลองสวมใส่นะครับอย่างนี้นะครับนี่ เก็บไปก่อนรองเท้าไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้นะครับไฮไลท์คือตรงนี้ตรงนี้เขาดีจริงๆนะครับเขาดีแบบว่ามันนิ่มนะครับเป็นเป็นยางผลิตยางแบบดีเลยแหละนะครับนิ่มมากเขาบอกนะครับนั้นสุดยอดครับกับ ชิ้นนี้สองชิ้นนี้นะครับเป็นแบบทดลอง แบบทดลองเขาก็จะส่งมาคนละข้างนะ <laughs> มันเป็นไอ้ข้างเดียวกันมั้งนี่มัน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 ไม่ใช่แบบ ที่เป็นอันเนี้ยแต่แต่ก็สามารถตัดได้แต่ขนาดว่าของทดลองยังแบบดีขนาดนี้นะครับถ้าของซื้อแบบ สั่งซื้อแล้วจะดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งเหมือนกันแหละนะครับว่าเอาอีกรองเท้าอีกคู่หนึ่งอยู่ในบ้านนะครับมีรองเท้าอยู่สองคู่สามคู่แหละแต่มันเก่ามากแต่ว่าผมว่าถ้ามีพื้นดีๆอย่างเงี้ยก็น่าใช้ต่อนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คุณจะให้ฟรีไตก็มารีวิวให้ดูแล้วก็ใครสนใจก็ ลิงก์ด้านล่างนะครับจัดไปนะครับผมครูจะให้ฟรีไตคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย นะครับ ก็จากรองเท้าที่แบบ ยังไงอ่ะพื้นแข็งๆนะฮะตอนนี้สปริงดีมากเลยเป็นเหมือนรองเท้าราคา มีราคาแพงเลยฮะแบบเดินได้นิ่มมากนะเนี่ย เดินได้นิ่มมาก สุดยอดจริงๆ นะเดินได้แบบโอ้โหแบบสปริงเท้าได้ดีมากเลยครับ สปริงเท้า ถึงบ้านแล้วนะครับนี่ ใส่สบายทั้งวันเลยครับนุ่มดีนะครับก็ไม่ได้มาอวยอะไรให้เขาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับที่ผมใส่แล้วเนี่ยผมเดินผมรู้สึกว่าสบายเท้ามาแล้วก็นุ่มกว่าอันเดิมเยอะเลยนะครับเพราะว่าเดิมมันจะแข็งเป็นพื้นแข็ง นะครับ มันอีกทีนะครับนะ ส่วนที่มันปลายมันที่มันยาวนะครับก็ให้มันพับขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับมันจะห่อปลายเท้าเราได้อย่างดีมาก นะครับมันจะนุ่มดีนะนุ่มดีมากๆเลยนะครับ เออไม่ได้เชียร์แต่ว่ามาบอกกันว่ามันมันน่าซื้อน่าใช้มากๆนะครับ นิ่มทั้งวันนะฮะเดินแบบสบายๆเลยอ่ะผมแบบเดินชอบเลยอ่ะเดี๋ยวจะคงจะหามาหาซื้อมาใส่อีกคู่หนึ่งนะครับที่บ้านนะครับโอเคนะ